สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เข้ามาในแปลงปาล์มนะครับ ซึ่งเป็นแปลงปาล์มแปลงแรกที่ผมปลูกนะครับก็ปลูกในช่วงของหน้าแล้งเมษา 2566 นี่ก็เข้าสู่สิงหากันยาตุลา 2567 ก็ปาล์มแปลงนี้ได้อายุ 1 ปีกับ 6 เดือนนะครับ แปลงเป็นพันธุ์ยูนิวนิชนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ส่วนใหญ่แม่ก็จะเข้ามาแล้วแม่บอกว่าหญ้ามันรกนะครับ บางจุด อันนี้ก็คืออายุปีกว่านะครับหญ้ายังไม่ขึ้นเพราะเราปรับสภาพดินนะครับ ปรับขอดดินลงมาใหม่หมดเลยนะครับ จนถึงดินหินดินลูกรัง มันก็เลยไม่เกิดหญ้านะครับ แต่ส่วนด้านล่างนะครับ ที่เป็นหน้าดินหรือว่าดินอยู่ก็จะมีหญ้าก็เลยต้องตัดนะครับ1 ปี 6 เดือนนะครับ วันนี้นะครับ รอบก่อนนะครับผมซื้อแมกนีเซียมมานะครับ จะใส่ต้นละครึ่งกิโลนะครับ มาวางไว้3 เดือนแล้วไม่ได้ใส่ นะครับ แม่ก็ไม่ค่อยได้ว่างก็เลยวันนี้ว่าจะขึ้นมาหลักๆ ว่าจะมา เอา แทงดอกปาล์มออกนะครับ เพราะว่าปาล์มอายุปีกว่าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกดอกเป็นดอกตัวผู้นะครับ แล้วเราก็ต้องแทงออกนะครับ เพื่อให้ต้นสมบูรณ์ นะครับปกติเนี่ยผมก็จะมาเนี่ยครับ เตรียมทำที่แทงมาแล้ว ก็จะแทงไอ้พวกนี้ออกนะครับเนี่ย มันแข็งนะครับพวกนี้ เนี่ยมันถ้าเราออกเนี่ย มันจะทำให้นะครับปาล์มเราสมบูรณ์นะครับ นี่ตัวนี้ก็คือดอกที่เราต้องแทงออก แต่นะครับ1 ปี 6 เดือนนะครับ จะมาแทงออกนะครับ มันแข็งหมดแล้ว ก็เดินไปเดินมานี่ครับ มาเจออย่างนี้นะครับ นี่ต้นนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ5 6 7 8 9ครับ ตอนนี้9ทลายนะครับ ที่ติดลูกแน่นอน นี่ครับดูทลายวางอยู่ในดิน1 ปี 6 เดือนนะครับ ผมปลูกเดือนเมษาก็คือแปลงนี้ที่ปลูกคือขุดกับแมคโครเล็กใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนที่ปลูกเขาว่าบ้า เอาแมคโครเล็กมาขุดหลุมปลูกปาล์มใส่แกลบใส่ขี้วัวใส่แกลบ ดิบใส่ขี้แพะนะครับ แต่นี่นะครับ ผมทำเกษตรแบบ ง่ายๆนะครับ นานๆเข้ามาสักครั้งหนึ่งเราปล่อยเลยครับ เพราะอาหารในต้นมันเยอะ นี่ครับปุ๋ยที่จะมาใส่ แล้วมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เดินส่วนใหญ่นะครับ ก็ แทงทลายเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ต้นนี้ลูกนะครับใหญ่แล้ว ครับตั้งใจจะมาทำอุปกรณ์จากท่อ PVC นะครับ จะมาแทงตัวนี้ออกนะครับ แต่ว่า เดินไปเดินมานะครับ มันแข็งแทงไม่ได้นะครับ ปุ๋ยก็มาวางไว้ 2-3 เดือนแล้วใส่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยขอใส่ปุ๋ยก่อน นะครับ ก็ใส่ไปก็หลายต้นนะครับ ส่วนใหญ่100%นะครับ ที่ว่าออกดอกนะครับ แต่ว่ามีอยู่ไม่กี่ ต้นเท่าไหร่นะครับ ที่ลูกมันใหญ่ละลูกปาล์มใหญ่ละ เนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากสุดคือผมทำปาล์มแล้วให้ นี่ครับทลายหรือว่าเนี่ยมันวางอยู่ ใกล้ๆโคนอย่างนี้เลย เนี่ยโคนติดดินอายุ1 ปี 6 เดือนนะครับ นี่ต้นนี้ก็ ที่เป็นลูกนิดนึง นะครับ ชุดเนี้ยไม่ติดไม่เป็นไรนะจริงๆอ่ะก็จะมาแทงออกนะครับชุดเนี้ยชุดแรกเนี่ยจริงๆก็จะเอาออกแต่ว่า ทำไปทำมานะครับ นี่เลยนะครับมันติดจนเป็นลูกนะครับ1 2 3นะครับ4 5 6 7 8รอบคอเลยนะครับรอบคอเลย โอ้หลายต้นนะครับโซนนี้เนี่ยครับที่ติดออกเป็นลูกแล้ว จริงๆนะครับใจจริงอ่ะอยากจะเอาออกนะครับ แต่ไม่รู้จะออกน่าจะต้องใช้แบบเคี่ยวเกี่ยวนะครับเพราะว่ามันจะคมหน่อยถ้าเราใช้วิธีการผลัก น่าจะไม่ไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแทงช่อ โอ้ต้นนี้นะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมชอบก็คือเนี่ยครับโคนใหญ่ เนี่ยโคนข้างล่างเนี่ยใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับสูตรปุ๋ยนะครับสูตรปุ๋ยที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นในกลุ่มของสูตร15ครับหลักๆก็จะใช้ แรกๆก็คือ2100 2100แล้วก็2577สูตร15นะครับแล้วก็มี935 NCK มีบ้าง แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาหลายเดือนแล้วนะครับตอนนี้กลัวว่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องของปุ๋ยขาดคอ เพราะว่ามันฝนมานะครับ รุ่นนี้ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้ได้สัก2 ปีนะครับถึงจะเอาลูก แต่ปาล์มส่วนใหญ่ก็จะออกดอกออกลูกมาแล้ว ผมใส่ปูนขาวในกลุ่มของปูนขาวเปลือกหอยนะครับ ใช้เปลือกหอยเข้าไปช่วยนะครับมันทำให้เนี่ยครับการติดทลายเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับปุ๋ยก็ปุ๋ยทั่วไปครับที่ใช้อยู่ก็คือสูตร15หลายท่านก็ใช้สูตร15อยู่นะครับก็เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเสริมนะครับ ลงขี้ไก่นะครับขี้ไก่ซึ่งไม่ใช่เป็นขี้ไก่เนื้อนะครับเป็นขี้ไก่พ่อแม่พันธุ์ซึ่งเป็นไก่ไข่ถ้าไก่เนื้อเนี่ยเขาจะเลี้ยงประมาณ45วันแล้วก็รื้อคอกนะครับแล้วก็เอาขี้ไก่มาใส่ตรงนั้นผมจะไม่ใช้นะครับเพราะว่าธาตุอาหารมีน้อยมากนะครับพ่อแม่พันธุ์ของไก่ไข่นะครับเขาจะเลี้ยง1 ปี 6 เดือนแล้วอาหารเนี่ยเขาจะให้แบบ คุณค่าอาหารสูงนะครับเพราะว่า ไปเร่งไข่นะครับให้ไก่กินเข้าไปแล้วไปเร่งไข่สร้างไข่ดังนั้นขี้ไก่พวกนี้นะครับเอามาใช้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการสร้าง ดอกการสร้างทลายนะครับการสร้างลูกแต่ถ้าเราขี้ไก่เนื้อมานะครับก็อาหารที่เขาให้ก็เร่งเนื้ออย่างเดียวแต่อาหารขี้ไก่ ไข่เนี่ยพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันจะช่วยเร่งของเรื่องของลูกนะครับนั้นเหมาะสำหรับการใส่ปาล์มนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ได้เข้ามานะครับจะมา ตัดตัวนี้ออกนะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนมาเป็น ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เช่นนั้นมันจะมีผลนะครับ เพราะว่ามันดึงอาหารไปใช้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปปุ๋ยมันในต้นไปหมดก็ต้องใส่ปุ๋ยเข้าไปโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube นะครับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ